เช้านี้อย่าปล่อยผ่านเหมือนทุกวันนะ อย่าให้ดวงตาคู่นี้มองเห็นเพียงแสงตะวัน แต่ให้มันได้เห็นแสงแห่งบุญที่อยู่ในใจของเรา เพราะในทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา ไม่ใช่แค่วันใหม่ แต่คือโอกาสใหม่ของการทำดี หลายคนคิดว่าการได้บุญต้องไปวัด ต้องถวายของ ต้องนั่งสมาธิยาวนาน แต่ในความจริงนั้น บุญไม่เคยอยู่ไกลจากเราเลย บุญอยู่ในสิ่งเล็กๆที่เราทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ อยู่ในความคิดดีๆที่เกิดขึ้นในวินาทีแรกของวัน อยู่ในถ้อยคำอ่อนโยนที่เรามอบให้ใครสักคน หรือแม้แต่ในรอยยิ้มที่เราส่งให้โลกใบนี้ พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า เจตนาเป็นกรรม เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำด้วยเจตนาดี แม้เพียงเล็กน้อย ก็กลายเป็นบุญใหญ่ได้ วันนี้ ถ้าใจคุณยังอุ่นอยู่ ถ้าคุณยังหายใจได้อีกหนึ่งครั้ง ขอให้ใช้เช้านี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างบุญที่งดงามที่สุดในชีวิต บุญที่ไม่ต้องใช้เงิน แต่ต้องใช้ใจ ในพระพุทธศาสนา คำว่าบุญไม่ได้หมายถึงแค่การทำทาน ถวายของ หรือไปวัดเพียงอย่างเดียว แต่บุญแปลตามศัพท์ว่า สิ่งที่ทำให้ใจผ่องใส เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งที่ทำให้ใจเราใส สบาย ปลอดโปร่งจากกิเลส นั่นแหละคือบุญ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ บุญนั้นไม่จำเป็นต้องใหญ่โต ไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องรอให้รวยก่อน ไม่ต้องรอวันพิเศษ เพราะบุญเกิดขึ้นได้ทุกวัน โดยเฉพาะในตอนเช้า ทำไมตอนเช้าจึงสำคัญนัก เพราะช่วงเช้าคือเวลาที่จิตยังบริสุทธิ์ ยังไม่ถูกโลกภายนอกกระทบมากนัก จิตในตอนเช้าเปรียบเหมือนผ้าขาวสะอาด พร้อมจะรับสีใดก็ได้ที่เราจะลงไป
ถ้าเราปล่อยให้เช้านี้ผ่านไปโดยไม่มีสติ เราก็อาจเผลอให้จิตรับเอาความหงุดหงิด ความเร่งรีบ ความคิดลบเข้ามาแทนที่ แต่ถ้าเราเริ่มเช้านี้ด้วยสิ่งเล็กๆที่ดี มันจะเป็นพลังบุญที่แผ่ไปตลอดวัน สิ่งเล็กๆที่ทำแล้วได้บุญใหญ่ หนึ่ง ตื่นมาด้วยใจขอบคุณ เมื่อคุณลืมตา แทนที่จะรีบคว้าโทรศัพท์ ลองน้อมใจกล่าวในใจว่า ขอบคุณที่ได้ตื่นมาอีกวัน ขอบคุณชีวิต ขอบคุณร่างกาย ขอบคุณโอกาสที่ยังได้หายใจ เพียงความคิดเช่นนี้ก็เป็นบุญ เพราะพระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่มีเมตตาย่อมมีผลมาก เมื่อเรามีจิตขอบคุณ ใจเราจะอ่อนโยน และเมตตาจะเกิดโดยธรรมชาติ จิตที่ขอบคุณคือจิตที่ไม่บ่น จิตที่ไม่บ่นคือจิตที่ไม่สร้างอกุศล ดังนั้น การเริ่มต้นวันด้วยใจที่รู้คุณ คือบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิด สอง ไหว้พระสวดมนต์ หรือระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย แม้เพียงนาทีเดียวที่คุณพนมมือ ตั้งจิตระลึกว่า ขอกราบพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ด้วยความเคารพอย่างสูงสุด ขณะนั้นเอง ใจของคุณได้เชื่อมต่อกับพลังบริสุทธิ์อันยิ่งใหญ่ของจักรวาล ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า การระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย แม้ชั่วขณะเดียว ก็มีอานิสงส์มากกว่าทำบุญด้วยทรัพย์จำนวนมหาศาล เพราะการระลึกถึงพระรัตนตรัย คือการเปิดประตูให้แสงแห่งธรรมเข้าสู่ใจ ไม่ต้องมีพิธีรีตอง แค่ระลึกด้วยศรัทธา ใจคุณก็ใสแล้ว สาม ยิ้มให้คนในบ้านก่อนออกจากบ้าน นี่คือสิ่งเล็กน้อยที่สุดที่เปลี่ยนทั้งวันของคุณและคนรอบข้างได้ เพราะรอยยิ้มจากใจจริงคือทานอย่างหนึ่ง เรียกว่า อภิวาททาน หรือมุทิตาทาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า การแสดงเมตตาแม้เพียงน้อย ย่อมมีอานิสงส์มาก การยิ้มด้วยใจใส คือการส่งพลังบวกออกไปให้โลก และพลังนั้นจะย้อนกลับมาสู่ผู้ให้เสมอ เช้านี้ลองยิ้มให้คนที่คุณรัก ยิ้มให้เพื่อนร่วมงาน ยิ้มให้คนขายอาหารเช้า คุณอาจไม่รู้เลยว่า รอยยิ้มของคุณอาจช่วยชีวิตใครไว้ในวันนั้น
สี่ ให้อภัยต่อเรื่องที่ค้างใจ เช้าใหม่คือโอกาสใหม่ของการวางสิ่งเก่า ใครเคยทำให้คุณเจ็บ ใครเคยทำให้คุณเสียใจ ไม่ต้องรอให้ถึงวันพระ แค่วันนี้ ตอนเช้านี้ ให้อภัยเสียเถอะ เพราะเมื่อใจให้อภัย ใจจะว่าง และเมื่อใจว่าง ใจก็ใส เมื่อใจใส บุญย่อมเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ พระพุทธเจ้าสอนว่า ผู้มีเมตตาย่อมหลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข และมีใจผ่องใสอยู่เสมอ ดังนั้น การให้อภัยในตอนเช้า คือการปล่อยของหนักออกจากใจ และแทนที่ด้วยพลังแห่งบุญอันบริสุทธิ์ ห้า ตั้งใจทำสิ่งดีด้วยสติในทุกอิริยาบถ การมีสติในการแปรงฟัน การอาบน้ำ การแต่งตัว อาจดูเป็นเรื่องเล็ก แต่ในทางธรรมคือการเจริญสติปัฏฐาน เพราะทุกขณะของการรู้ตัว คือขณะของการไม่หลง และทุกขณะที่ไม่หลง คือขณะที่พ้นจากอกุศล พระพุทธองค์ตรัสไว้ใน มหาสติปัฏฐานสูตรว่า สติเป็นทางเอกเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นวันด้วยสติไม่ใช่แค่ดีต่อจิตใจ แต่คือบุญขั้นสูงที่นำไปสู่ปัญญา หก ให้ทานเล็กๆ ด้วยใจเมตตา ไม่ต้องรอให้มาก ไม่ต้องรอให้พร้อม เพียงซื้อข้าวให้คนหิว หยอดตู้ทำบุญ หรือให้อาหารสัตว์ แม้เพียงน้อย ถ้าทำด้วยใจใส บุญนั้นก็ใหญ่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า แม้ให้น้ำเพียงหยดเดียวด้วยใจศรัทธา ผลย่อมมาก เพราะในทางธรรม สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ของที่ให้ แต่คือใจผู้ให้ บางคนให้มากแต่ใจยังยึด บุญก็แค่เศษ แต่บางคนให้น้อยแต่ใจใสบริสุทธิ์ บุญนั้นกลับใหญ่หลวง เจ็ด อุทิศบุญและแผ่เมตตาทุกเช้า หลังจากทำสิ่งดีใดๆแล้ว อย่าลืมแผ่เมตตาออกไป ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้กับผู้ล่วงลับ ให้กับคนทุกข์ยาก ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย การแผ่เมตตาในยามเช้า เปรียบเหมือนการส่งคลื่นแห่งความสงบออกไปทั่วโลก พระพุทธองค์ตรัสว่า เมตตาเป็นธรรมที่เกื้อกูลต่อชีวิต ทำให้จิตตั้งมั่น และเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ เมื่อใจเราแผ่เมตตา ใจเราก็พ้นจากความคับแคบ พลังนั้นจะสะท้อนกลับมาเป็นความสุขอันลึกซึ้ง เหมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องจากใจสู่ใจ แปด อธิษฐานใจให้มั่นในทางธรรม ก่อนออกจากบ้าน ลองน้อมใจกล่าวว่า ขอให้วันนี้ ใจของข้าพเจ้ามีสติ มีเมตตา มีปัญญา ไม่หลงตามกิเลส การตั้งจิตอธิษฐานเช่นนี้ คือการกำหนดทิศทางให้ชีวิต เพราะเมื่อใจตั้งมั่นในทางธรรม ใจจะไม่หลงทาง ไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายหรือดี ใจจะไม่สั่งไหวเกินจำเป็น นี่คือบุญอีกอย่างที่เกิดจากความตั้งใจดี
เก้า พูดคำดีๆให้ตัวเองและคนอื่น คำพูดมีพลัง พลังของคำพูดสามารถสร้างหรือทำลายจิตใจได้ ในเช้าวันใหม่ ลองพูดกับตัวเองเบาๆว่า วันนี้ฉันจะเป็นแสงสว่างของวัน วันนี้ฉันจะใจดีต่อโลก คำพูดเหล่านี้คือเมล็ดบุญที่ปลูกลงในใจ และเมื่อคุณพูดดีต่อผู้อื่น ให้คำชม ให้กำลังใจ หรือพูดปลอบโยน สิ่งนั้นคือวจีทาน หนึ่งในทานสามประการ ที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ
ในทุกข้อที่กล่าวมา ล้วนเป็นสิ่งเล็กๆ ที่ใครๆก็ทำได้ แต่สิ่งเล็กๆเหล่านี้ หากทำด้วยใจบริสุทธิ์ ด้วยสติ ด้วยเมตตา มันจะรวมกลายเป็นบุญใหญ่หลวง ที่เปลี่ยนชีวิตทั้งวันของคุณให้สว่าง เพราะบุญไม่ได้เกิดขึ้น เพียงตอนเราไปวัด แต่เกิดขึ้นทุกครั้งที่ใจเราใส และไม่ทำร้ายตนเอง หรือผู้อื่น เช้านี้ให้ใจเราเริ่มต้นที่ความสงบ เมื่อแสงแรกของวันแตะต้องโลก สิ่งแรกที่เราควรแตะต้องก่อนสิ่งอื่นใด คือ ใจของเราเอง ใจคนเรานั้นเปราะบาง เหมือนแก้วน้ำใส ที่พร้อมจะขุ่นได้เสมอ ถ้าเราไม่ดูแลใจในตอนเช้า สิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่มากระทบในระหว่างวัน ก็จะทำให้เราหงุดหงิด โกรธ เครียด และพลาดโอกาสสร้างบุญไปโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น การเริ่มต้นเช้าด้วยความสงบ คือรากฐานของบุญใหญ่หลวง เพราะจิตที่สงบ คือจิตที่พร้อมรับธรรม และจิตที่พร้อมรับธรรม คือจิตที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ จิตที่ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่เศร้าหมอง ไม่หมกมุ่นในความคิดลบ คือจิตที่เป็นภาชนะของบุญโดยแท้ ลองหลับตาเบาๆสักครู่ในยามเช้า หายใจเข้าอย่างรู้ตัว หายใจออกอย่างรู้ตัว ไม่ต้องพยายามให้จิตนิ่ง แค่รู้ว่ามันกำลังเคลื่อนไหว เพราะเพียงการรู้ก็เป็นจุดเริ่มของสติ และสติคือหน่ออ่อนของปัญญา เมื่อปัญญาเริ่มเกิด บุญก็เริ่มเกิดขึ้นทันที โดยไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะบุญแท้จริง คือการปล่อยให้ใจสะอาดจากความหลง ความโกรธ และความอยาก บุญจากการรักษาศีล บุญที่ยิ่งใหญ่ในความเรียบง่าย ศีลคือเครื่องประดับใจที่งดงามกว่าสิ่งใดในโลก
แต่หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าการรักษาศีลเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องของพระหรือผู้ปฏิบัติธรรมเท่านั้น แท้จริงแล้ว ศีลเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กน้อยในเช้าแต่ละวัน เช่น การไม่พูดคำหยาบกับคนในบ้าน ไม่เอาเปรียบใครในการซื้อขาย ไม่เบียดเบียนสัตว์ หรือแม้แต่แมลงตัวเล็กๆ ที่เดินผ่านเท้าเรา พระพุทธองค์ตรัสว่า ศีลเป็นพื้นฐานของสมาธิ และสมาธิเป็นทางสู่ปัญญา เพราะฉะนั้น การมีศีลแม้เพียงเล็กน้อย แต่รักษาไว้ด้วยใจบริสุทธิ์ ย่อมเป็นบุญที่ให้ผลใหญ่ ลองคิดดูสิ ถ้าในเช้าวันนี้คุณเลือกจะไม่พูดโกหก เลือกจะไม่พูดคำที่ทำร้ายใจใคร คุณก็ได้รักษาศีลข้อสี่แล้ว ศีลในวาจา และนั่นคือบุญที่เกิดขึ้นจากการใช้คำพูดอย่างมีสติ ในอีกมุมหนึ่ง ถ้าคุณเลือกที่จะไม่โกรธตอบใคร เลือกที่จะไม่ลงมือทำร้ายสัตว์หรือผู้ใด คุณก็รักษาศีลข้อหนึ่งแล้ว ศีลในความเมตตา นี่คือบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินทอง เพราะคือบุญที่อยู่ในใจ ศีลไม่ใช่ข้อจำกัด แต่คือการปลดปล่อย เพราะเมื่อเราไม่ทำชั่ว ใจเราก็ไม่ต้องหวาดกลัว และเมื่อใจไม่กลัว ใจก็สงบ และความสงบนั้นคือบุญที่ลึกที่สุด บุญจากการทำใจให้ผ่องใส มีอีกอย่างหนึ่ง ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า เป็นบุญที่เกิดจากใจล้วนๆ คือจิตตภาวนา การทำใจให้บริสุทธิ์ หลายคนอาจยังเข้าใจว่า บุญต้องเกิดจากการให้เท่านั้น แต่ในความจริงแล้ว การฝึกจิต การทำใจให้สงบ การละความโกรธ ความโลภ ความหลง แม้เพียงชั่วขณะเดียว คือบุญอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ทรงสรรเสริญที่สุด เพราะจิตที่ผ่องใส เป็นจิตที่ปลอดภัยจากอกุศลทั้งปวง และเมื่อจิตปลอดจากอกุศล บุญจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ดังนั้น ตอนเช้าหลังตื่นนอน หากคุณนั่งนิ่ง ๆ เพียงห้านาที ตั้งใจเพียงว่า ขอให้ใจของข้าพเจ้าผ่องใส ขณะนั้นเอง บุญได้เริ่มต้นแล้ว พระพุทธเจ้าทรงเปรียบจิตที่ฝึกดีแล้วไว้ว่า เหมือนสายน้ำที่ใสสะอาด แม้หยาดโคลนเพียงน้อยก็ไม่อาจขุ่นได้ เพราะฉะนั้น บุญที่แท้ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เราทำเท่านั้น แต่อยู่ในใจที่ทำต่างหาก
บุญจากการพูดให้คนอื่นมีความสุข คำพูดดีๆ ที่เราให้ในตอนเช้า คือของขวัญชิ้นแรกของวัน บางครั้งแค่คำว่า วันนี้ดูสดใสนะ ขอให้มีวันที่ดี อาจกลายเป็นพลังที่ช่วยใครบางคนลุกขึ้นสู้กับโลกได้อีกวันหนึ่ง พระพุทธองค์ตรัสว่า วาจาสุภาษิตย่อมมีอานิสงส์มาก เพราะคำพูดดีๆ คือเสียงแห่งธรรมที่กลั่นจากใจใส เมื่อพูดด้วยเมตตา ใจผู้พูด และใจผู้ฟัง ย่อมใสไปพร้อมกัน คำพูดจึงไม่ใช่เพียงเสียง แต่มันคือพลังของเจตนา ถ้าเราพูดด้วยเจตนาดี บุญย่อมเกิดทันที ลองสังเกตดูสิ หลังจากเราพูดดีต่อใครสักคน ใจเราจะรู้สึกเบา เหมือนถูกชำระจากความขุ่นมัว นั่นแหละ คือบุญที่เกิดจากวาจา บุญจากความคิดเมตตา แม้เรายังไม่ได้พูดหรือทำอะไรเลย แต่ถ้าใจเราคิดเมตตา คิดหวังดีต่อผู้อื่น นั่นก็เป็นบุญแล้ว ในพระไตรปิฎกกล่าวว่า เมตตาจิตเมื่อแผ่ไปทั่ว ย่อมเป็นบุญอันยิ่งใหญ่ ไม่มีประมาณ เพราะเมตตาคือพลังแห่งธรรม ที่ทำให้ใจเรากว้างขวาง ไม่คับแคบ ไม่อิจฉา ไม่เบียดเบียนใคร ในตอนเช้า ลองตั้งใจว่า ขอให้ทุกคนที่ฉันพบในวันนี้ มีความสุข ปลอดภัย และพ้นทุกข์ เพียงเท่านี้ ใจของคุณก็เริ่มสะอาด คลื่นบุญก็เริ่มแผ่ไปทั่วทั้งโลก โดยที่คุณไม่ต้องลุกจากที่เลย เมตตาเป็นเหมือนแสงแดดยามเช้า อบอุ่น อ่อนโยน แต่มีพลังที่จะทำให้ชีวิตผลิบาน บุญจากการปล่อยวาง สิ่งสุดท้ายในตอนเช้านี้ที่สำคัญยิ่ง คือการวาง เมื่อคุณตื่นขึ้นมา อย่ารีบคว้าความคิดเก่า ความกังวล หรือเรื่องเมื่อวาน เพราะสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนหินหนักที่ถ่วงใจไม่ให้ลอยสูง ลองถามใจตัวเองเบาๆว่า สิ่งที่ฉันถืออยู่ตอนนี้ มันจำเป็นจริงๆไหม ถ้าฉันวางมันลง ฉันจะเบาขึ้นไหม พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป ดังนั้น ทุกความทุกข์ที่เราเจอ ไม่ว่าใหญ่แค่ไหน ก็ชั่วคราวเท่านั้น และเมื่อเราเห็นตามความเป็นจริงเช่นนี้ ใจจะเริ่มปล่อยวาง การปล่อยวางในตอนเช้า เหมือนการกวาดลานวัดให้สะอาด ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เมื่อใจว่างจากความยึดมั่น แสงบุญก็จะส่องเข้าหัวใจเต็ม เพราะบุญที่แท้ ไม่ใช่การได้ แต่คือการวาง
เช้านี้ถ้าเราทำได้เพียงสักอย่างในสิ่งเหล่านี้ ตื่นมาขอบคุณชีวิต ยิ้มให้คนข้างบ้าน ไม่พูดร้าย มีเมตตา หรือวางสิ่งที่ไม่จำเป็น เพียงเท่านี้ ใจเราก็ได้สร้างบุญใหญ่แล้ว บุญไม่ใช่ของที่ต้องสะสม แต่คือสิ่งที่เราปล่อยออกจากใจ เมื่อปล่อยออกด้วยความดี ความสุขก็จะย้อนกลับมาเองโดยธรรมชาติ เช้านี้ เราอาจคิดว่า เวลาผ่านไปเหมือนทุกวัน แต่แท้จริงแล้ว ไม่มีเช้าวันไหนที่ซ้ำกันเลยในชีวิตของเรา ทุกเช้าที่ลืมตาขึ้น คือโอกาสใหม่ที่จักรวาลมอบให้เราสร้างบุญอีกครั้ง บุญไม่ได้อยู่ที่เราต้องทำสิ่งใหญ่โต ไม่ได้อยู่ที่เราต้องถวายทองหรือสร้างวัดใหญ่โตมโหฬาร แต่บุญอยู่ในสิ่งเล็กๆที่เราทำด้วยใจบริสุทธิ์ อยู่ในคำพูดที่อ่อนโยน การให้อภัย รอยยิ้ม และเมตตาที่เราแผ่ออกไปโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เจตนาเป็นตัวกรรม หมายความว่า บุญหรือบาปเกิดจากเจตนาในใจเรานี่เอง แม้เพียงคิดดีก็เป็นบุญ แม้เพียงยิ้มอย่างเข้าใจก็เป็นบุญ แม้เพียงให้อภัยใครบางคนในใจก็เป็นบุญ และสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการสร้างบุญ คือการไม่ทำลายบุญที่เราสร้าง บางครั้ง เราสร้างบุญตอนเช้าด้วยการสวดมนต์ แผ่เมตตา ทำใจสงบ แต่พอเที่ยงวัน เรากลับเผลอทำลายบุญนั้นด้วยความโกรธ ด้วยคำพูดร้าย ด้วยใจที่หงุดหงิด เพราะฉะนั้น ให้เรารักษาใจไว้ให้ดี เหมือนรักษาน้ำในภาชนะทอง อย่าให้สิ่งเศร้าหมองใดๆ มาทำให้บุญที่สร้างต้องสูญเปล่า ให้ใจเราเบา ใจเราใส ใจเรายิ้มได้ในทุกเช้า นี่แหละคือบุญที่แท้ บุญที่ยิ่งใหญ่ และบุญที่พาให้ชีวิตเราสว่างขึ้น เช้านี้ ก่อนคุณจะออกจากบ้าน ก่อนคุณจะเริ่มงาน ก่อนคุณจะพบผู้คน ลองหยุดนิ่งสักครู่ แล้วบอกกับตัวเองว่า วันนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้ใจเศร้าหมอง วันนี้ ฉันจะทำสิ่งดีๆ แม้เพียงเล็กน้อย
ขอเพียงใจคุณเริ่มต้นวันด้วยความดี โลกทั้งใบก็จะเริ่มต้นใหม่พร้อมคุณ
ขอให้เช้าวันนี้ ใจคุณสงบเย็นเหมือนสายน้ำใส มีเมตตาเหมือนแสงแดดยามเช้า มีสติอยู่กับทุกลมหายใจ มีพลังแห่งบุญอยู่ในทุกย่างก้าว ขอให้ทุกสิ่งดีงามเกิดขึ้นกับคุณและครอบครัว ขอให้รอยยิ้มของคุณเป็นแสงแห่งบุญที่ส่องให้คนอื่นมีความสุขด้วย และขอให้ใจของคุณเต็มไปด้วยความสว่างทุกเช้าวันใหม่ บุญไม่ได้อยู่ที่เราทำเท่าไหร่ แต่อยู่ที่เราทำด้วยใจแค่ไหน ถ้าใจยังมีเมตตา ยังให้อภัย ยังยิ้มได้แม้ในวันที่เหนื่อย นั่นแหละ คุณกำลังสร้างบุญอยู่แล้ว โดยไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย ถ้าเนื้อหานี้ทำให้ใจคุณสงบลงได้สักนิด หรือช่วยเตือนให้คุณระลึกถึงความดีในใจ ขอเชิญกดติดตามช่องธรรมะสอนใจ เพื่อร่วมเดินทางแห่งการตื่นรู้ เติมพลังใจ และสร้างบุญในทุกๆวันไปด้วยกัน ทุกคลิปของเรา ตั้งใจบรรจงด้วยหัวใจแห่งเมตตา เพื่อให้ทุกคนได้ ฟังแล้วเบาใจ ฟังแล้วมีกำลังใจที่จะทำความดีต่อไป